คุณผู้ชมมาติดตามขบวนการลักลอบขนน้ำมันเถื่อนนะคะ ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับภาคี เจ้าหน้าที่ไปเปิดปฏิบัติการจับกลุ่มเรือ ห้า ลำค่ะ ที่มีการแอบลักลอบขนน้ำมันเถื่อนมากกว่า สามแสน ลิตรเลยทีเดียวนะคะ จับกลุ่มได้บริเวณกลางทะเลอ่าวไทย ซึ่งต้องบอกว่ามูลค่าความเสียหายนั้นมากกว่า สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมไปจับกุม ห้า เรือไทยที่มีการแอบลักลอบขนน้ำมันเถื่อนมากกว่า สามแสน ลิตร ความเสียหายมากกว่า สิบ ล้านบาท โดยร่วมกันตรวจยึดและจับกุมเรือไทยจำนวน ห้า ลำ พร้อมกับลูกเรือ ยี่สิบแปด คน โดยมีเรือ เจ พี พร้อมน้ำมันเถื่อนประมาณ แปดหมื่น ลิตร พร้อมกับลูกเรืออีก เจ็ด คนนะคะมีเรือชอโชคบุญชู เก้าสิบเอ็ด พร้อมลูกเรือ สี่ คน เรือกำไลเงินวงเล็บกำไลเหล็กเนี่ยนะคะเขามี สอง ชื่อ พร้อมกับลูกเรือ หก คน เรือซีฮอตพร้อมกับน้ำมันเถื่อนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตร พร้อมกับลูกเรือ หก คน เรือดาวรุ่ง พร้อมกับน้ำมันเถื่อนประมาณ หนึ่งแสน ลิตร และมีลูกเรืออีก ห้า คนค่ะโดยพฤติการทางด้านของเจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจน้ำนั้น ได้รับแจ้งจากข่าวสายลับว่ามีกลุ่มเครือข่ายเรือสัญชาติไทย ลักลอบขนน้ำมันเถื่อนเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย บริเวณกลางอ่าวไทย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาหรือว่าตีสามเนี่ยนะคะ จึงได้เริ่มปฏิบัติการ โดยใช้เรือตรวจการ หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง เป็นเรือชัยจินดาพร้อมกำลังพลตำรวจน้ำ และเจ้าหน้าที่กองกำกับการสอง กองบังคับการปราบปรามจำนวน สี่สิบ นาย ออกจากท่าเรือ สถานีตำรวจน้ำสาม กองกำกับการห้า สัตหีบ เพื่อตรวจสอบพื้นที่บริเวณกลางอ่าวไทย ต่อมาในวันเดียวกันนั้น ได้ไปตรวจพบเรือ เจ พี สัญชาติไทย พร้อมน้ำมันเถื่อนประมาณ แปดหมื่น ลิตรค่ะ กับลูกเรืออีก เจ็ด คน ขณะที่กำลังขนถ่ายน้ำมันเถื่อนให้กับเรือชอโชคบุญชู เก้าสิบเอ็ด พร้อมกับลูกเรือ สี่ คน และเรือกำไลเงินเหล็ก พร้อมกับลูกเรือ หก คน โดยหากเรือลำดังกล่าวนั้น ได้รับน้ำมันเถื่อนแล้ว จะทำการขนส่งไปยังเทียบที่ท่าเรือไม่ทราบชื่อ ซึ่งท่าเรือตรงนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เพื่อทำการขนถ่ายต่อไปยังรถบรรทุกน้ำมันนั่นเอง จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำเรือทั้ง ห้า ลำ พร้อมกับตัวลูกเรือทั้งหมดเข้าเทียบท่า ณ บริเวณท่าเรือ สถานีตำรวจน้ำสัตหีบ จากการตรวจสอบเบื้องต้นโดยเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิต พบว่าน้ำมันเถื่อนดังกล่าวนั้นนะคะ เป็นน้ำมันที่มิได้มีไว้ใช้ในราชอาณาจักร และได้แจ้งข้อกล่าวหา รวมทั้งนำตัวผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวน กองกำกับการสอง กองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจค่ะ
ครับเนี่ยฮะพยายามนับเรือก็ครบห้าลำนะยกเว้นลำใหญ่นี่นะครับเป็นลำของทางเจ้าหน้าที่นี่นะครับก็มีทั้งหมดห้าลำด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือห้าลำขนน้ำมันเถื่อนรวมกว่า สามแสน ลิตรเฉลี่ยแล้วเนี่ยแต่ละลำก็น่าจะขนอยู่ที่ประมาณ
ใช่ค่ะ
หกหมื่น ลิตรส่วนมูลค่าความเสียหายอยู่ที่
อืม
สิบ ล้านบาทนะครับเอา สิบ ล้านนะฮะมาหาร สามแสน ลิตรที่เป็นน้ำมันเถื่อนก็จะตกอยู่ที่ประมาณลิตรละ สามสิบสาม บาท
ค่ะ
สามสิบสาม สตางค์อันนี้อาจจะเป็นราคาต้นทุนนะนะฮะสามสิบสาม
อ่า
บาทเศษต่อลิตรนี่นะครับคือมันก็ใกล้เคียงกับนะฮะน้ำมันบางชนิดที่ขายอยู่ในปั๊มน้ำมันณเวลานี้นะครับซึ่งราคาน้ำมันปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับบางชนิดก็โอ้โหลิตรละ
อืม ค่ะ
สามสิบเจ็ด สามสิบแปดบาทแต่แตะเกือบ
ใช่
สี่สิบ บาทไปแล้วก็มีเช่นเดียวกันเนี่ยฮะก็เป็นการลักลอบขนน้ำมันเถื่อนมากกว่า
ใช่ค่ะ
สามแสน ลิตรนั่นเองครับ
คือต้องบอกว่าน้ำมันขึ้นต่อเนื่องอย่างเรื่อยๆด้วย อันนี้พูดถึงในราชอาณาจักรไทยก่อนนะคุณอั้น เมื่อวานนี้ก็ขึ้นมา สี่สิบ สตางค์ แล้วก็วันนี้คุณอั้นคะ ขึ้นมาเพิ่มอีก
ครับ
สี่สิบ สตางค์นะคะ คุณผู้ชม คือหลายคนก็บ่นเหมือนกันว่าตอนนี้เศรษฐกิจในประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยดี แล้วก็ของแพง ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ราคาก็มีการปรับขึ้น และน้ำมันก็มีการปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขึ้นมาติดกัน สอง วันแล้วเป็น แปดสิบ สตางค์ละ วันนี้
ครับ
คือขึ้นเพิ่มอีก สี่สิบ สตางค์ เพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่ามันก็เลยมีการเนี่ยแอบลักลอบเข้ามาแต่มันผิดกฎหมายนะ พอตรวจสอบแล้วไม่ได้มีการเสียภาษีจ่ายภาษีนำเข้าอย่างถูกต้อง แล้วก็จริงๆคือต้องบอกว่ามันไม่ได้อนุญาตให้ใช้ในราชอาณาจักรไทยด้วย อันนี้ก็คือผิดกฎหมายอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
ครับมีสุนัขอยู่บนเรือด้วยนะครับคุณรันนะฮะก็หลายตัวอยู่เหมือนกันน่าจะเป็นสุนัขของทางเรือเรือที่ขนน้ำมันเถื่อน
ค่ะ อืม
นะครับโอ้โหหลายตัวอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็เรือแต่ละลำก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะฮะบางส่วนก็อาจจะเป็นสุนัขตำรวจหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะแล้วก็บางส่วนก็จะเป็นสุนัขของทางเรือนะฮะที่ลักลอบขนน้ำมันเถื่อนคือเรือแต่ละลำเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันบางลำก็เล็กบางลำก็ขนาดกลางบางลำก็ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะบางลำก็อาจจะลักลอบขนน้ำมันเถื่อน
อืม
ห้าหมื่น ลิตรลำใหญ่หน่อยก็อาจจะอยู่ที่
ค่ะ
แปดหมื่น ลิตรถัวเฉลี่ยกันไป
ค่ะ
ห้า ลำก็รวมๆแล้วอยู่ที่ สามแสน ลิตรนะฮะมูลค่าก็มหาศาล สิบ ล้านบาทนั่นเองครับ